วันนี้มีแสงแดดนะคะทุกคนค่ะ วันนี้10องศาได้ค่ะ โชคดีว่ามีแสงแดดค่ะ นี่แหละค่ะวิวทิวทัศน์ระเบียงบ้านของโตโต้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างนิดหนึ่งนะคะ มองเห็นโบสถ์สวยๆอยู่ไกลๆเลยค่ะ ช่วงล็อกดาวน์ก็จะเงียบเหงาหน่อยแต่ผู้คนก็มาเมืองกันอยู่นะคะ พอดีวันนี้ลานกลางเมืองก็มีตลาดนัดอยู่ค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะวิวทิวทัศน์หน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะฮะ ผู้คนกำลังข้ามถนนหนทางกันไปตลาดนะคะ จักรยานกำลังออกมาเยอะค่ะ จะหนาวจะร้อนก็สัญจรรอนแรงกันด้วยจักรยานเราเป็นหลักนะคะประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ทางสีแดงคู่ขนานกันไปก็คือทางจักรยานนะคะ รถยนต์ต้องระวังจักรยานเท่านั้นค่ะที่นี่ค่ะ หลากหลายแยกไฟแดงรถยนต์ต้องหยุดนานรอจักรยานบางครั้งจักรยานข้าม 3-4 รอบนู่นนะคะรถยนต์ถึงได้ไปเขาถึงปล่อยไฟเขียวให้รถยนต์ไปนะคะ เขาสร้างความสะดวกสบายรณรงค์ให้คนใช้จักรยานกันนะคะ ทุกคนค่ะถ้าไม่สะดวกสบายคนก็จะใช้รถยนต์เยอะค่ะ ไม่ได้เกี่ยวนะคะว่าจะยากดีมีจน จะใช้จักรยาน ถ้าเป็นบ้านเราถ้าปั่นแต่จักรยานอย่างเดียวบางคนก็คิดว่าเป็นคนจนนะฮะ แต่ทางเมืองนอกไม่ค่ะ ยิ่งคนรวยยิ่งมีจักรยานไฟฟ้าจักรยานมอเตอร์กัน ครอบครัวละ 4-5 คันเลยนะคะ คนรวยยิ่งมีจักรยานทันสมัยสวยๆขับกันค่ะปั่นกันค่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะจนจะรวยค่ะการปั่นจักรยานของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ เป็นประเทศแห่งจักรยานนะคะมีทางจักรยานเชื่อมกันทั่วประเทศเลยค่ะ สมมุติว่าใครจะท่องเที่ยวในประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยจักรยานก็สามารถไปได้ทั่วประเทศเลยนะคะ มีทางด่วนทางข้ามทางด่วนสารพัดทางค่ะสำหรับจักรยานทั้งใต้อุโมงค์ยาวๆก็มีนะฮะ เดี๋ยววันหลังถ้าไปเมืองที่มีอุโมงค์ของจักรยานโตโต้จะลงไปถ่ายให้ดูกันยาวๆเด้อค่ะทุกคนค่ะว่าการใช้รถจักรยานของประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน นี่แหละค่ะพวกไปรษณีย์มาส่งไปรษณีย์เขาก็จะมาจักรยานกันอย่างนี้แหละค่ะ พอมาเสร็จเขาก็ลงไปทางจักรยาน ดูจนจบคลิปนี้ไปเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ